สวัสดีครับทุกท่านครับ แหมวันนี้มีกล้วยไม้มาให้ชมกันอีกแล้วครับ Tidso ช่วงนี้จะมีกล้วยไม้เยอะๆหน่อยนะฮะ มีรายการกล้วยไม้มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า เอื้อง เงินขาวนะฮะ เอื้องเงินขาวมีหากท่านอื่นมีชื่ออื่นเรียกนะครับแจ้งผมได้นะครับผมเองก็ ค่อนข้างจะเป็นมือใหม่ในวงการกล้วยไม้พอสมควรนะฮะ บางครั้งชื่อที่เรียกอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะแต่เอื้องเงินขาวตรงนี้เนี่ย ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่มากนะฮะ นี่เทียบกับมือผม นี่เห็นไหมฮะมือผมอยู่นี่โอ้โห ประมาณฝ่ามือผมเลยนะเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยโอ้โหนี่ประมาณ 3-4 นิ้วเลยนะฮะ โอ้โหนี่ตอนนี้เขาบานเต็มที่แล้ว กลีบใบเนี่ยขาวนะฮะขาวสวยมากเหมือนนกกระยางเลย นะฮะแล้วข้างใน นะฮะข้างในนี่เห็นไหม เป็นสี เหลืองสวยนะฮะ ตรงนี้อันนี้เขาเรียกปากใช่ไหม แล้วข้างในจะเป็นจมูกนะฮะจมูกขาวนะฮะ โอ้โหสวยมากนี่ฮะแล้วนี่ใบ ลำนะฮะลักษณะลำลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดผมยังไม่ได้ไปซื้อ กระถางนะฮะผมยังไม่ซื้อกระถางเพราะฉะนั้นผมทำไงรู้ไหม ผมก็เอาเขาใส่อยู่ในนี่ ในขวดแบบนี้ <laughs> ขวดน้ำอัดลมนี่แหละพี่น้องนะฮะเนี่ยเอาใส่ในขวดน้ำอัดลมไว้เลย ใส่ไว้ก่อนนะฮะตอนนี้เขากำลังแตกหน่ออยู่นะ นั่นนะมีเขียวๆนะข้างล่างกำลังแตกหน่ออยู่แล้วก็ติดดอกนะฮะได้ดอก ปีนี้ได้เห็น2ดอกครับนี่ฮะ นี่เอามาให้ดูนี่ข้างๆนี้เห็นไหม ดอกตูมอีก1ดอกกำลังอยู่นะครับดอกชุดนี้บานประมาณ5วันแล้วนะครับ ดอกนี้บาน5วันแล้วยังมีทีท่าว่าจะอยู่กับผมอีกนานพอสมควรเลยนะฮะน่าจะบานทนพอสมควร นะฮะเขา เป็นกล้วยไม้ที่หวานอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆนะคือสีขาวบางครั้งเนี่ยก็หวานได้นะดูสิเห็นไหม หวานสนิท นะครับ แล้วก็ดูบริสุทธิ์สดชื่นนะครับเหมาะที่จะส่งมอบให้กับสาวน้อยสักนางหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ พูดถึงสาวๆนี่ไม่ได้เชียวนะ เนี่ยครับสวยมากสวยมากนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม ทั้งดอกและใบนี่ สวย ใครอยากลองปลูกก็ ลองดูครับ ปลูกกล้วยไม้เป็นงานอดิเรกผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ทำร้ายผู้คนนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับบ้านได้อย่างไม่น่าเบื่อแล้วก็มีความสุขด้วยนะฮะทำในสิ่งที่รักแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำครับ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะฮะ